สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอารีนำจะนำคำกริยานะคะ มาฝากอีกคำหนึ่งคำกริยาสมบูรณ์นะคะที่มันมีคำว่า at อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีตัว e ลงท้าย at fange อย่าลืมนะคะสระเอะนะคะ เวลาออกเสียงให้ออกเสียงเป็นสระเอะภาษาไทย แต่ในรูปแบบปัจจุบัน jeg fanger ให้เป็นสระอต้องมีตัว r ด้วยนะคะ จะเป็นเขาพวกเขาหรือฉัน หรือเขาผู้ชายเขาผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นสระอไปนะคะ อย่าลืมนะคะ การออกเสียงภาษาเดนมาร์กเนี่ย ถ้าอยากให้สำเนียงใกล้เคียงที่สุด ครูวารีบอกว่าใกล้เคียงนะคะ ถ้าจะให้เป๊ะคุณต้องมาเกิดที่ประเทศเดนมาร์ก ถ้ามาตอนเด็กๆ ก็จะออกเสียงสำเนียงได้อย่างดี แต่อย่างพวกเรานะคะ ถ้ามาในอายุที่ เอ่อถือว่ามากแล้วเนี่ย ออกเสียงให้ใกล้เคียงที่สุดก็ต้องภูมิใจในตัวเองแล้วนะคะ วันนี้ขอฝากไว้นะคะคำว่าการจับ at fange นะคะ jeg fanger ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ